สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่ที่เขาวงพระจันทร์นะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับและนี่ก็จะเป็นช่วงทางขึ้นนะครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นตลาดนัดทั้งสองข้าง ข้างซ้ายและข้างขวาเลยนะครับก็ตัวนี้เป็นงาน ช่วงต้นปีนะครับ โอเคถึงวันสุดท้ายก็15นี้นะวันนี้วันที่12ก็อีกประมาณ3วันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่า ข้างบนจะเป็นไงบ้างครับ ตามเลยครับ วันนี้ก็ ที่มานี่ก็ฝนก็ตกอยู่นะ ฝนก็ตกเหมือนกัน นะครับ รองเท้าก็เตรียมมาหน่อยก็นี่ใส่ผ้าใบมา <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเละแน่ๆฮะข้างบนลื่นแน่ๆก็ใส่ผ้าใบกันดีกว่ากางเกงยีนนะฮะแนะนำ นะครับ หรือว่าจะใส่เสื้อยืดที่สบายๆได้ ไม่ร้อนข้างทางก็ของกินเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่เรากำลังเดินแบบเดินขึ้นลาดทางลาดชันนะเนี่ย ก็เป็นการวอร์มขาไปในตัวนะ จากตรงที่จอดรถนะครับ เดินขึ้นสู่ จุดนั้นนี่อันนี้ยังไม่ใช่นะยังไม่นับว่าเป็นขั้นแรกนะ เขาบอกทั้งหมด 3,790 ขั้นแต่ตรงที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยังไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการวอร์มขานะ นี่ เราก็จะขึ้นไปถึงจุดนู้น เลย นะครับ ทางขึ้นเขาก็จะแบบเนี้ย ประมาณนี้แหละเบื้องต้นนะครับ โอเค ติดตามมันต่อไปครับ
วิมานทองมาสร้างวิมานเมืองแมน608,000มาสร้างร่วมกันคุณโยมนะตามกำลังทรัพย์ตาม
นี่ครับ นี่แหละครับทางขึ้นนะฮะ อันเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ใช่ทางขึ้นนะฮะ นี่แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่นับเป็นก้าวแรกนะ นี่เป็นช่วงวอร์มนะครับเขาบอกว่าช่วงวอร์ม โอ้ เรามาดูดีกว่าตอนนี้ก็ เวลานี่เลยครับ นี่ 5:30 เราก็มาดูกันว่าเราจะถึงข้างบนกี่โมงกัน สองข้างทางก็เป็นป่าแบบนี้เลยครับ เราขึ้นตอน 5:30 น.นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ก้าวสักขั้นเลย นะครับ ก็ ทางขึ้นอยู่นู้น ขั้นที่หนึ่ง ระหว่างเดินขึ้นมานะครับก็ เผื่อใครเหนื่อยแรกๆก็มีนี่ จุดเช็คอินก่อนซื้อน้ำ นะครับ แล้วก็ กินขยง กินน้ำกินขนมแล้วก็อย่าลืมทิ้งขยะนะครับ โอเค นี่ยังไม่ถึงขั้นที่หนึ่งเลยนะ <laughs> ถึงขั้นแรกแล้วนะ ครับฮะ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเดินทาง
โอเค
มาถึง สถานที่แห่งนี้นะครับ
จาก ช่วง ตีนเขานะครับถึงบันไดขั้นที่หนึ่งก็ใช้เวลาเดินทาง เดินเท้านะประมาณ5 นาที นะครับกว่าจะถึงขั้นที่หนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ 5:36 น.นะครับ โอเค รับชมกันต่อครับ ถึงแล้วครับ120ขั้น ระหว่างทางก็ จะมีจุดเช็คอินนะฮะ คือ เราก็ พักเบรกนะ ซื้อน้ำได้หมดฮะ ทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับ นับไม่ถูกเลยว่าตอนนี้ขั้นที่เท่าไหร่แล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้เรา500แล้วนะฮะ500ขั้นแล้วนะ เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น
เอ้ยยังไหวอยู่
<laughs>
ยังไหวอยู่
ยังไม่ถึง
ปยาล่ะปยาไปยัง
ไม่รู้เลยครับ
ปยาอยู่ตรงไหนนะ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับเพิ่ง500ขั้นเอง ไปต่อครับ เราเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เพิ่งถึง 1,500 ขั้นเองครับ ยังไม่ถึงเลยครับจุดหมาย โอเค ตอนนี้ก็ 6:20 นะครับ 6:20 ตอนนี้ก็ 2,000 ขั้นแล้วครับ เฮ้ย อีก 1,790 สภาพตอนนี้ก็ heart rate พุ่งกระฉูดเลยทีเดียว นี่ ก็ เอานะ เป็นกำลังใจให้กัน สภาพทางก็ค่อนข้างชันนะครับ ยิ่งค่ำคนก็ยิ่งเยอะ นะครับ ใครอยู่ก็ แวะซื้อน้ำกันก่อนได้ มีให้ซื้อเต็มไปหมดเลย อุดหนุนกัน ตอนนี้ก็ 2,800 ขั้นครับน้องเนียนอยู่กับน้องซัน เป้าหมายเราคือ 3,790 ขั้น แต่ตอนนี้ 2,800 ละ เหลือเท่าไหร่วะ 3,790 ลด 2,800 เหลืออีกกี่ขั้น โอ้โห คิดไม่ทันเลย เป็นกำลังใจนะผม อีกอึดใจเดียวนะครับผม เราก็จะ พิชิต 3,790 ขั้น นะครับ ทุ่ม 25นะครับ
ไม่ยากก็ดูดีๆค่อยๆเดิน
ข้างบนก็ ค่อนข้างชันเหมือนกันนะเนี่ย ดูด้านหลังนะฮะ คนก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค
ที่บอกกับผมว่า 3,000 นี่จะใช้เวลา2 ชั่วโมง
อีกนิดนึง ตอนนี้ขาก้าวไม่ถึงไม่ ก้าวไม่ข้ามแล้วนะครับเนี่ย เอาละ แล้วเรา ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้ว โห คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถึงที่หมายแล้ว เอาเรื่องอยู่ โอเค คนมหาศาล สุดยอดคนเยอะมากๆ อ๋อ นี่ครับ ในสุดเราก็พิชิตเขาวงพระจันทร์ 3,790 ขั้น ใครจะมาผูกผ้าแดงก็ผูกได้เหมือนกัน พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี ที่ไปสักการะนะครับไหว้พระขอพรนะครับผม คนค่อนข้างเยอะแล้วกัน วันนี้วันเสาร์ด้วยนะ เสาร์ที่ 12 ครับ เหลือเวลา อีก 3 วัน นะครับ โอเค เยอะมากๆ ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งครับ ตรงนี้จะไปไหนครับวิน ตรงนี้เราจะไปไหนกัน
ไปยกช้างครับ
ยกช้าง อีกกี่ขั้นวะเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่ว่ามัน สบายมากเนี่ย
ทางนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ พอมาถึง 3,790 ขั้น มันจะมีขึ้นไปอีกประมาณ น่าจะ200 กว่าขั้นเนาะ ขึ้นไป เพื่อไป พิชิตข้างบน อีกยอดหนึ่ง โอเคครับ สุดยอด น่าจะยอดสุดนะ ขึ้น มาเสียงท้ายนะครับ ยกช้างครับขอพรนะครับ ก็ เดินขึ้นมาประมาณ200 กว่าก้าว
ใช่
โคตรเหนื่อย
ชิว
ชิลมากแต่อากาศดีครับ
นี่คือจุดที่ยกช้าง ไปนี่มันมีช้าง
ครับ ยังไงนะครับน้อง อ๋อเขายกขอพร
นี่มาทาง
อ๋อ โอเค อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มนะครับ ถ้าเราเดินขึ้นไป ตรงนี้นะฮะอีกยอดหนึ่งก็นั่นแหละเมื่อกี้ที่ผมพาขึ้นไปดู นะครับก็จะมี เปิดให้ยกเสียงทายนะครับ เป็นช้างเสียงทายนะใครอยากมาขอพรลองขึ้นไปดู แล้วก็มีโจ๊กนี่ด้วยนี่โจ๊ก อร่อยไหมฮะ
โดนไป35 บาท
35 บาท ไม่เป็นไร เนี่ย ถือว่า
โปรโมท
เข้าไปใช่
โปรโมท
นี่ป้อนให้ดู ดูนะฮะกิน
เปล่าด้วยนะ
เวเลโก้โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมากใช่ อร่อย อร่อย บรรยากาศก็นี่ข้างหลังก็ เห็นแสงไฟ ลองขึ้นมาดูสักครั้งหนึ่งนะในชีวิต และจะร้องขอชีวิตแน่ๆ 3,790 ขั้นแล้วก็บอกตรงนี้200 ขั้น จบกันเลยทีเดียวครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงขาลงนะครับ ก็ ขาลงก็ไม่รู้ว่าจะ วือวือหรือเปล่าเพราะตอนขึ้นมาก็ปวดขาน่าดู นะครับโอเคเอาใจช่วยกันนะครับเราไปเจอข้างล่างครับ ช่วงขาลงนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสี่สิบ คนก็ยังมากมากเลยฮะ เพิ่งลงมาถึง120ตอนนี้ก็ สามทุ่ม 45
ใช่จ้ะ อันนี้เราไปสู่ทางด้านบันไดทางขึ้นก่อนที่จะขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธบาทโยม
และ เรา ก็
โยมอย่าลืมนะจ๊ะก่อนจะไปใกล้จะกลับโยมอย่าลืมแวะเข้ามารับวัตถุมงคล
กำลังจะถึง ขั้นสุดท้าย
ข้าวไม้หลวงพ่อหลวงพ่อตาแขนโยมหน้าผาปากคนน้ำพระเรือนให้ก่อนนะโยมนะ เขียนชื่อนามสกุลอธิษฐานขอพรก่อนโยมนะ
ถึงแล้ว
ก่อนขึ้นเขาจะโยมจ๋าก่อนขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธบาทจะโยมจ๋าอย่าลืมจ้า
โอเค
โยมเข้ามาแล้วโยมเดินตรงเข้ามานี้กันเลยจ้า
ก็
แวะเข้ามาบูชาผ้าแดงกันก่อนนะโยมนะแวะเข้ามาบูชาผ้าแดงแผ่นดวงกันก่อนจะโยมจ๋าเขียนชื่อนามสกุลอธิษฐานขอพรก่อนจะโยมจ๋า
ถึง ข้างล่างแล้วครับ
ผ้าแดงเขาเรียกผ้าแดงขาขึ้นนะโยมนะให้เราแนะนำไปผูกทางด้านบันได ก่อนขึ้นเขาโยมจ๋าด้านหลังรูปปั้นพระอินทร์พระพรหมนะโยมนะจะมีตู้ขออภัยนะโยมนะจะมีที่ให้ผูกผ้าแดงจ้า
21:45 สุดยอดไปเลยครับ โอเค
ส่วนแผ่นดวงหรือแผ่นทองชาเด้ออย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะจ๊ะโยมจ๋าเข้ามาแล้วโยมจ๋าก่อนจะไปก็จะกราบโยมจ๋าอย่าลืมแวะเข้ามารับใจแวะมาต่อพระคุณ
สุดยอดไปเลย ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพื้น ขั้นที่ 1 นะครับจาก1 ถึง 3,790 แล้วก็จาก 3,790
ไม่มีกระเป๋าไฟฟ้าผมไม่มีเงินค่าน้ำค่าไฟ
ลงกลับมาถึงขั้นที่ 1 ก็
ให้กับทางวัดผม
นี่แหละครับ
ให้กับทางวัดผมกันก่อนนะโยมนะก่อนจะไปก็จะกราบโยมจ๋าอย่าลืมนะจ๊ะ
วัดเขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรีนะครับ งานประจำปี
ก่อนจะไปก็จะกราบโยมนะอย่าลืมนะจ๊ะ
นะครับ มีถึงวันที่15 กุมภาพันธ์นี้
โยม
โคตรเหนื่อย
ด้านบนไม่มีดอกไม้ให้บูชานะโยมนะ
ใครจะมาก็อย่าลืมฟิตร่างกายไว้นะครับ
ด้านบนไม่มีพวงมาลัยให้บูชานะจ๊ะถ้าอยากบูชาพวงมาลัยให้กับโยม
<laughs> ผมไม่ได้ฟิตร่างกายเตรียมตัวแต่ก็
ให้บูชาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะ
สนุกดี นะครับผม
ให้บูชาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะโยมจ๋าเพราะอะไรเพราะว่าด้านบนไม่มีให้บูชาจ้ะ
พกน้ำ เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้แต่ถ้าแบบข้างบนก็มีเหมือนกัน
บูชานะโยมนะเพราะฉะนั้นโยม
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก่อนจะขึ้นไปโยมจ๋าถ้าท่านใดจะบูชาพวงมาลัย
เราพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ให้บูชาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะจ๊ะ